สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผม yikalohach กับเกม duckside ในขณะที่ผมเนี่ยกำลังมองหาทำเลในการสร้างบ้านเพื่อเริ่มต้นการผจญภัยครั้งใหม่ของเราเนี่ย ผมก็ได้ไอเดียในการเอาชีวิตรอดในครั้งนี้นะครับ เราจะทำการไปสร้างบ้านอยู่ตามเกาะต่างๆ ที่อยู่ใน map ของเกม duckside เดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะเป็นยังไง และจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างในคลิปวิดีโอนี้นะครับ แล้วก็รับชมคลิปเนี่ยก็ฝากกดไลค์กดแชร์ และก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับผมและที่สำคัญเลยเนี่ยอย่าลืมกดติดตามช่อง yikalohach เอาไว้ด้วยนะครับ วันนี้เราก็กลับมาลุยกันอีกครั้งนะครับสำหรับเกมเป็ดถล่มโลกนะฮะ <laughs> เป็ดถล่มโลกวันนี้ผมก็ได้รู้สึกว่าผมเนี่ยอยากจะไปสร้างบ้านอยู่ในเกาะของเกมนี้นะครับ ซึ่งโชคดีมากเลยที่ผมมาเกิดตรงนี้นะครับ และเกาะมันอยู่ข้างหน้าผมพอดี นี่เกาะตรง K4 นะครับ เดี๋ยวเราจะสร้างอารยธรรมกันที่นี่นะครับผมแล้วก็จะเป็นการเปิดประสบการณ์การฟาร์มโซนหนาวครั้งแรกด้วยนะ เพราะว่าก่อนหน้านี้ที่ผมเล่นตัว test เนี่ยตัว playtest นะครับ เราตอนนั้นยังไม่มีโซนหนาวนะครับตอนนี้เขาก็ได้เพิ่มโซนหนาวมาแล้ว และก็น่าสำรวจมากๆเลยนะฮะ แล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าในโซนหนาวเนี่ยมันต้องใส่เสื้อผ้าหรือเปล่านะ เดี๋ยวเราจะค่อยสำรวจกันนะครับในการเล่นในครั้งนี้นะ เซิร์ฟที่ผมเล่นก็เป็นเซิร์ฟ EU นะครับ ตอนนี้คนในเซิร์ฟเวอร์ประมาณ 70กว่าคนได้นะ นี่ 73 คนนะครับ เซิร์ฟ Official ของเกม duckside เขา และเกาะที่ผมตั้งใจจะไปอยู่เนี่ย ก็ต้องบอกทุกคนเลยว่าผมอยู่ไม่ได้นะครับ ที่นั่นเนี่ยเหมือนจะเป็นเกาะฟาร์ม ซึ่งเราไม่สามารถสร้างบ้านภายในเกาะได้ทำให้ผมต้องหาเกาะใหม่ในการสร้างบ้าน มันมีแคมป์ไฟอยู่ด้วยทุกคน ผมเห็นควันไฟเมื่อกี้ เฮ้ย บ้านคนเหรอ เฮ้ย ไม่ใช่ว่ะ อ๋อ เป็นพวกบอทนี่มาอ๋อ มันอยู่นี่ แสดงว่าในเกาะก็ฟาร์มได้เหรอ เฮ้ย เอาจัดเลยว่ะ คือเราไม่สามารถที่จะคุมได้ทั้งเกาะว่าเป็นจุดเกิดของบอท แต่ถ้ามองในอีกมุมนึงเราก็จะปั๊มของตรงนี้ได้นะ และเหตุผลที่สร้างไม่ได้เนี่ยก็อย่างที่ผมได้บอกไปเลยนะครับ มันขึ้นว่าที่นี่เนี่ยเป็นอนุสาวรีย์หรือว่า monument ของ map นั่นเอง ก็เปรียบเสมือนเป็นเมืองเมืองหนึ่งเลยนะครับ แต่ก็น่าเสียดายมากเลย ถ้าเกิดว่าเราสามารถสร้างตรงนี้ได้เนี่ย ก็จะทำให้ผมเนี่ยปั๊มของบอทได้เรื่อยๆเลยนะครับ นั่นทำให้ผมเนี่ยต้องมุ่งหน้าไปยังอีกเกาะหนึ่งเพื่อสร้างบ้านนะครับ โอเคครับทุกคนครับหลังจากที่ผมได้ลองพยายามที่จะสร้างบ้านบนเกาะฝั่งนู้นนะครับ คือผมไม่สามารถสร้างได้นะครับ แล้วก็ผมเลยเห็นว่าเกาะฝั่งนี้เนี่ยมันมีบ้านคนอยู่ด้วย ก็เลยคิดว่าจะมาอยู่เกาะนี้แทนนะครับผม แต่ตอนนี้ผมต้องทำการระเบิดบ้านหลังนี้ทิ้งก่อน เพื่อเราจะได้อยู่ตรงนี้ เพราะในเกาะนี้เนี่ยก็พื้นที่เหมือนจะโดนล็อกไว้เหมือนกันนะ ผมไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมถึงล็อกพื้นที่ไว้นะครับ เนี่ยตรงอื่นก็ไม่มีพื้นที่ให้ผมสร้างบ้านเลยนะ ดูดิ ถ้างั้นต้องไปโอ้โหเอ้ยโอ้โหทำเลนี้สวยว่ะ บ้านหลังนี้สวยว่ะมุมตรงนี้โอเคเลยอะแต่ติดบ้านมันเนี่ย ติดบ้านมันจัดอะ
เอาออกไม่ได้ต้อง ไม่ได้ใช่ไหม
เฮ้ย
อ๋อบังคับไว้
ใครวะเนี่ย โอ้ยมีธนูด้วย
เฮ้ย มันอยู่แถวผมเลยเดี๋ยวใช่ไหม
ริปเปอร์ใครวะพี่โดนว่ะ
ผมผมว่าโอ้ไม่
โดนหนึ่งโดนหนึ่ง
โอ้ อันนี้พี่เหรอพี่ยิงธนูใส่มันเหรอ
ใช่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  อุ้ยพี่โดนละ
อันนี้ผมนะผมบินมาผมถือขวานพี่ตัวไหนเนี่ย
พี่ตัวหลบหลังต้นไม้เห็นปะ
โอเคโอเคโอเค เดี๋ยวผมเจอละ มันน่าจะลูกธนูหมดว่า
มันโดนพี่ไปหนึ่งละ
อะ โอ้
เปอร์จะตายพี่เปอร์จะตาย
เอ้ยเหลือหนึ่งเลยเนี่ย
ล่วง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 
ไหลไปตัว
เอาเหรอมึงอ่ะ
โอ้ยหิวไม่ไห้ว
โอ ยโอ้โหมีการ์ดเขียวด้วยของเยอะมากของเยอะมาก
โอ้ยโอ้ย ทำกระต๊อบได้ไหมเนี่ย
เออกระต๊อบทำไม่ได้ว่ะ
ต๊อบเป็ด
เรียบร้อยดีทำน้องกู
โอ้ยเจ็บเจ็บจี๊ดไปเลยเนี่ย
เฮ้ยจริงๆเราอยู่นี่ก็ได้เนี่ย บ้านมือสองหลังเนี้ย
ก็
มันทำโครงไว้สวยอยู่นะริปเปอร์
ได้เหมือนกันครับ อืม
นั่นเองใช่ไหมน่ะบนหัวพี่น่ะ
แล้วก็ ใช่ใช่ใช่
คนไรเชิญตี้วะพี่ลืมแล้ว
อ่า <chuckles> มันต้องเข้าไปใกล้ๆมันก่อนเนาะ
ลง เออ
โอเคกด F เพื่อเข้าร่วม
แล้วก็F5ป่ะ
ก็ F5
โอเค
อ่าฮะ
ถ้างั้นเดี๋ยวเรา ต้องทำอยู่ที่นี่ก่อน ผมไม่มีทางเลือกจริงๆนะครับเลยต้องอยู่บ้านหลังนี้ไปเพราะว่าจะไปหาทำเลสร้างบ้านใหม่หรือต้องไปทุบบิวบ้านหลังเมื่อกี้เนี่ยก็คงใช้เวลานานและก็ตอนนี้ของในตัวผมเนี่ยมันก็ค่อนข้างเยอะเลยผมเลยอาศัยบ้านมือสองหลังนี้นะครับที่ถูกทิ้งร้างเอาไว้และก็สร้างเป็นบ้านหลักของเรานะครับ
อยู่แถวนี้ก็น่าจะไปไฟไงพวกแถวเนี้ยแหละ
เป็ดเกาะอ่ะเขาเรียกเป็ดเกาะอ่ะ
<chuckles> เดี๋ยวเอาทั้งเกาะเนี่ย
เลททั้งเกาะอ่ะ
<chuckles>
คุมโซนอ่ะคอนโทรลลิงเกาะอ่ะ
คอร์ทลิก
โอเคเอาเตียมา เตีย
นี่
เอามียาตกข้างบนเหรอวะ
อ๋อ จริงได้ตกวัดหัว
ตกข้างบนเดี๋ยวตอนนี้เราต้องอัพบ้านก่อนน้องมีเชือกไหมตัวเองอ่ะ
อ่า
ไอพี่มีอยู่พี่มีเชือกอยู่
ไม่มีอ่ะ เดี๋ยวผมพับด้วยมีไฟเบอร์
อ้าวทำไมอัพไม่ได้วะอ๋อ
อ่า
เราโดนเมื่อกี้ยิงธนูไงมันเลยติดเลท
อ๋อคอมแบทเหรอ
ติดคอมแบท
อ๋อ กดฟิวยังไงนะผมลืม ลืมจริงนะ
เข้าไปที่บิวแล้วก็อ๋อพี่ต้องกดเองป่าวะ ลงทะเบียน
อ่ะแล้วก็ F5
ได้ปะ ขัดเชือกว่ะขัดเชือกว่ะเอ้ย creeper ใครวะไอ้เหี้ย
เฮ้ยเฮ้ยใครอะ เดี๋ยวมีเป็นตะปูด้วย
มีปืนตะปูด้วยเหี้ย
มันมี
เอาดูหัว creeper มาดูหัวมาดูหัวก่อนเออ
<laughs>
ไอ้ไอ้โอ้
มันมุดมาเลยอ่ะมันมุดมาเลยอ่ะ
ไอ้ เป็นเด็กวัดไอ้เหี้ย ปืนตะปูโอ้อะไรนะมึงไอ้เหี้ย หายแล้วพวกเรา
มันร้องเลยมันร้องเลย
ดีนะเมื่อกี้แบบมันไม่ยิงไอ้นี่โครงเราอะเนาะ เดี๋ยวต้องใส่ประตูนี้ก่อนวะ
ของเซบิวก่อนดีกว่า เนี่ย
Есть кто дома?
โอ้ยไอเด็กรัสเซีย
อุ้ยเป็ดเด็กด้วยเป็ดเด็กด้วย
ฮัลโหล ฮัลโหล friend how are you
<laughs> มันทุบอะไรเอ้ย
กายมันทุบไอ้เหี้ยมันทุบหลังคาเราไอ้เหี้ยดีนะใส่ประตูไป
มันทุบหลังคาเรา
หลังคาแตกนะโอ้มันมีมีดมาชิเต้เลยนะ
อุ้ย อุ้ยรวยแน่ไอ้ตัวเนี้ยรวยแน่
เดี๋ยวพี่วางนี่กันโอ้โหวางกล่องไม่ได้อีกเหี้ย
ตีคอมแบท
เออ
เอาให้ได้เลยจริงเนี่ยหรือว่านั่นคือไอ้ตัวที่พี่ไปฆ่าหรือเปล่า
อาจจะ
มีสิ
อุ้ย
อุ้ย
ยังมีปืนด้วย
ปืนด้วยเหรอ
อุ้ยนัวกันว่ะตรงนี้นัวกันเลย
พร้อมก็ต้องพร้อมละไป เอา
ไปไหนวะ
มันบินไปแล้วเหรอ
เอาเหี้ยหาย
หาย เอ้ยศพในศพที่เด่นอีเนี่ยศพใครอ่ะ
เออเอาศพเออว่ะศพใครวะ
มันอยู่แถวนี้แน่เลยผมว่าบ้านแถวนี้แหละ
ใช่ เฮ้ยมีเกาะมีเกาะ
สวย
มีมีดด้วยไอ้มาฮิเต้ไอ้ตัวเมื่อกี้นี่
วันเหรอ
เออ มันโดนยิงตาย โอ้ nice เอาเล็กก่อนเลยอันดับแรก เฮ้ยถือว่าเราเริ่มต้นได้สวยว่ะเราเป็นงานแล้วอ่ะตอนเนี้ย
เป็นงานละเป็นงานละ
เราเป็นงานแล้วเว้ย
<laughs>
<laughs> เราอันนี้ไม่ใช่เราใช่ไหม
มันจุ่มมากเลยในตัวเดิมแล้วเนี่ย เป็ดแดงอ่ะอีกแล้วเนี่ย ตัวเดิมเลยไอตัวดักแน่เลยผมว่า
เออ
นะมันน่าจุ่มเลย
เฮ้ยเป็ด เลสเกา
<laughs> เป็นเลสเกา
ฟันแม่งเลยไหมล่ะ ริปเปอร์ออกมาริปเปอร์ ตัวหนึ่ง
ไม่โดน
ไอ้เหี้ยหนีเลยเหรอ เฮ้ยทำไมมันพุ่งไวจังวะ ฮะ
มันคิ้วจังอ่ะ
เออ
อ๋อมันไต่เอาเหรอ อ๋อเกตละ พี่ต้องหันขึ้นหันลงมาพี่หันขึ้นแล้วให้มันเหมือนมันซิ่งอ่ะ
อ๋อโอเคโอเค
หันลงแล้วให้มันเหมือนมันซิ่งแล้วก็ไต่อ่ะ
อ่า
หลังนี้ไหมเนี่ย
กวนตีนจัดเลยไอ้เหี้ยเนี่ย เออเสร็จแม่งได้ว่ะ
อืม
ไอ้เหี้ยนี่แม่ง
อืม กวนเลยอะโอ้ย
ไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยเอ้ยรู้สึกแล้วเนี่ย
เล่นอย่างเงี้ย ต่างคนต่างต้องติงอ่ะ
เหี้ยสนุกจะหมดแล้วเนี่ย
มันจะหมดแล้วเหมือนกันเนี่ย
โดนตาย
เฮ้ยสวยโอ้โห
ไอ้สัตว์เท่าเหรอมึงไงเหี้ย
มีอะไรไหมเอ่ย
โอ้ยมีแค่คอสโบเอาปืนตะปูเองว่ะ ได้อยู่ได้ปืนตะปูมา อ๋อไอ้ step มันได้ไอ้ step มันได้เรื่องอยู่ว่ะดิปเปอร์ แล้วพวกเราเนี่ยก็ได้เรียนรู้วิธีการบินแบบโฉบเฉี่ยวของเกม duckside จากไอ้หมอนี่นะครับถือว่าเป็น step ที่ค่อนข้างดีเลย ฮะ
ไม่
มาอีกแล้วเหรอ
เล่นสเกลอีกไหมเนี่ย ชัวร์อะไรผมว่ามันอ่ะ
เออ
<laughs>
เป็ดเดสเกา
มันเป็นอะไรกับเราเนี่ย
<laughs> มันบ้าไปแล้ว ดิปเปอร์เข้าไปแล้ว ตาย
สวยเมื่อกี้โดนใครเนี่ยเมื่อกี้โดนพี่หรือโดนผม
ไม่โดนมันนั่นแหละ
โดนมันเนี่ย โอเค
แมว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 
เมียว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 ไอ้เหี้ย
แมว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 
เมียวเหรอมึงอ่ะ
แมวว้าวว้าวว้าว
เอาเว้ยจะเริ่มโตไวเอ้ยเดี๋ยวเราพี่ว่าเราไปเกาะตรง N6 กันไหมน่าสงสัยว่าเกาะตรงนั้นอะ เกาะใหญ่ๆเห็นปะ ลองปะเฮ้ยถ้าโซนหนาวเกมนี้มันแลบจะเยอะเหมือนรัดปะวะ
นั่นเนี่ย
เออเนี่ยมันน่าค้นหามากเลยว่ะโซนหนาวน่าไปจัดอะ และนี่คือแผนของผมที่จะทำการต่อจากนี้นะครับแต่ว่าผมก็ต้องเจอกับเป็ดเสียสติตัวเดิมหลายครั้งมากๆเลยนะครับทำให้การฟาร์มของเราเนี่ยก็ต้องหยุดชะงักไปเพราะมันนี่แหละนะครับ
ย่อย
แมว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 
ปิดเสียงคนพูดได้ปะวะรำคาญ
ปิดได้ครับ เช็ดเสียง เดี๋ยวนี้มันเสียสติแล้ว
เสียสติไปแล้วเป็ดเสียสติเนี่ย
ไหว
กูไม่ไหวแล้วกูไม่ไหวกับมึงแล้วไอ้เหี้ย
<laughs> ไม่รู้มันซื้อบ้านจริงไหมในไอ้หลังเนี่ย
ไอ้เหี้ยไม่ได้ ไหนว่ากูดูได้บ้านมึงใช่หลังนี้มากูดูได้มองอย่างอุ้ย อุ้ยปืนมาดิเปอร์ไอ้เหี้ยพี่จะตาย
แย่ละ ผมหา
โอ้โหพี่ตายเหี้ยโอ้โห
เห็นแล้วเห็นแล้ว นกต่อเลยแค่ตัวนี้
ไอเป็ดเสียติตัวนี้เนี่ยก็ทำให้ผมตุยเลยนะครับผมและเราก็ได้เจอกับแก๊งรุ่นใหญ่ที่มายังเกาะของเรานะครับพวกมันเนี่ยมีทั้งชุดเต็ม AK ไม่รู้ว่าทำไมมันถึงมายังเกาะนี้นะครับแต่พวกเราเนี่ยก็ทำอะไรมันไม่ได้เลยเพราะว่าชุดที่มันมีอยู่เนี่ยเหนือกว่าเรามากๆรวมถึงปืนด้วยนะครับพวกผมเนี่ยเอาชีวิตรอดกันลำบากจริงๆ
เป็นมือขนาดเล็ก
ต้องบอกเลยนะครับว่าทำเลที่ผมกับริปเปอร์อยู่กันเนี่ยมันค่อนข้างฟาร์มยากมากๆพวกแร่ทรัพยากรเนี่ยยังพอมีอยู่นะครับแต่ว่า component ที่สำคัญเลยเนี่ยไม่มีเลยนะครับผมเลยต้องออกเดินทางไปหามันนะครับผมเลยคิดว่าในโซนหนาวเนี่ยมันน่าจะมีเมืองให้เราเนี่ยได้ไปฟาร์มบ้างผมกับริปเปอร์เนี่ยก็ตัดสินใจที่จะมุ่งหน้าไปที่นั่นเพื่อหา component แล้วก็หาพวกขนนกเนี่ยไปแลกปืนนะครับ
แบบให้มันดิ่งแล้วก็ช้อนขึ้นมามันก็ไต่ระดับเท่าที่เดิมได้
โอ้ย โซนหนาวเอาจัดเลยว่า
มีหนาวไหมเนี่ยพี่
ไม่มีแต่แร่โคตรเยอะอะ
โอเค เฮ้ยด้านบน
แต่เ
N5 ด้านบนตกฝั่ง N มันมีหอประภาคารเนี่ยปกติตรงนั้นมันมีที่ย่อย
ราต้องไปหาเราต้องไอ้พวกแร่เราไม่ต้องฟาร์มไว้ตอนนี้เราต้องไปหาคอมก่อน
ใช่ ประภาคารนั้นน่าจะมีกราฟผมว่า ได้ อยู่ตรง K17 อะฮะไอ้ K7 K7
โอเค
แต่ด้านบนนี่ก็จะมีตู้ขายของเหมือนกันนะ
เฮ้ยแจ๋วเลยนะถ้ามีอ่ะ
เหมือนจะมี ตรงนี้เดี๋ยวผมขึ้นไปดูให้ น่าจะมีนะหรือเปล่า
เฮ้ยม
อ๋อมี
ี
โอ้แต่ไม่
โอ้โหปืนล่าสัตว์อีกแล้วเหรอ
ค่อยดีให้ <laughs>
ลูกซองลำกล้องคู่
มันมีสายไฟอะไรด้วยมัน ใครยิงบอทยังไงบอทถูกนะ แมลงอยู่ตรงนี้
ไม่มีธนูด้วยวะ
ตรงนี้ไม่ค่อยมีคนฟาร์มเลย
หลังจากที่ผมเนี่ยได้ลองบินสำรวจดูนะครับผมคิดว่าเกาะน้ำแข็งในเกม Duckside เนี่ยก็คล้ายเกม Rust เลยนะครับที่นี่เนี่ยพวกแร่จะชุกชุมมากๆแล้วก็ยังมีเมืองให้เราเนี่ยได้ทำการฟาร์มของนิดหน่อยนะครับแต่ว่าจะไม่มีเมืองใหญ่ๆอย่างตรงกลาง map นะครับน่าเสียดายมากเลยที่มันไม่มีเมืองแบบนั้นทำให้การฟาร์ม component ของผมเนี่ยมันก็ได้น้อยนะครับและอีกอย่างหนึ่งที่มันเป็นปัญหาของพวกเราเลยเนี่ยก็คือเกมนี้เนี่ยต่อให้เราย่อยของเนี่ยมันก็จะไม่ได้ขนนกมานะครับเราต้องไปขายให้กับ merchant เท่านั้นนี่ก็เป็นปัญหาที่ผมเนี่ยต้องมาเจอกันในการมาสร้างบ้านอยู่ที่เกาะส่วนตัวนะครับเลยวะ
แต่ปลอดภัย
เนี่ยเดี๋ยวเรามาแวะฟาร์มนี่ปะล่ะ ไอเกาะข้างๆเราเนี่ยเพื่อมันได้ของได้
ได้
component ด้วย เรามาแม่งเข้าไปอยู่ข้างในแล้ว
อืม
โอ้ยถือว่าคุ้มอยู่เว้ยฟาร์มมาได้เยอะขนาดนี้ การออกไปฟาร์มแร่เรา อย่างน้อยเราได้รู้ว่าโซนหนาว จะเป็นจุดที่ทำให้เรา ไปฟาร์มของ raid ได้
แคมป์ มีเหล็กก้อนหนึ่งใหญ่เลยนะ
หมดเลยว่าบอท ล่วง
โอ้ย
อยู่เฉยเดี๋ยวมึงอ่ะ
ยิงยากจริง
ไอ้ตัวลูกซองก่อนวะ ล่วงของล่วง
โอ้ยเจ็บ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 
หมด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 
พันแบบ หมดแล้วไหม
เออ
ไวจัง
มี3ตัวเองมั้ง เฮ้ยมีก่อผมมีแคมป์หนึ่งว่ะ
มีอีกพี่ ใช่ ตกสอง ไม่โดนเดี๋ยว
โดนอีก ล่วง
สวยอะ โอ้
กลัวคนอื่นมาวะ เสียงปืนมันก็ลั่นอยู่นะ หรือเปล่า
ใช่
อุ้ยในเต็นท์มันมีกล่องให้เราฟาร์มเต็มเลยดิปเปอร์
โอ้โห
กล่องใหญ่เลยอะ
จัดเลยฮะอย่างงี้
ไม่ของเออแต่ว่ากล่องใหญ่ ต้องไปขายวะ
มันใกล้ใกล้ merchant ไหมอะพี่ถ้าเราฟาร์มไม่เสร็จเราไป merchant ต่อ
ใกล้อยู่นะใกล้อยู่ใกล้อยู่
ฟาร์มไม่เสร็จไป merchant ต่อแล้วกัน
เออ ตอนนี้ภารกิจของพวกเราเนี่ยก็คือการฟาร์ม component ต่างๆนะครับแล้วก็จะไปขายที่ merchant เพื่อนำขนนกสีน้ำเงินเนี่ยไปหาแลกปืนตาม map นะครับแล้วเราเนี่ยก็จะได้ใช้ชีวิตได้ง่ายขึ้นนะครับผม
ลูกเสามันมาตีแล้วมันได้ปะ เฮ้ยบ้านเหรอด้านหน้า
เออว่ะบ้านปะใช่บ้านปะ
หลังยังใหญ่เลย ใช่บ้าน ถังนี้ตีได้มันจะได้เลยเนี่ย เสานี้ต้องทุบเลยบังคับเลยเพราะว่ามันได้ต้นละ3อันไงไปอ่ะ
อ๋อได้ไปจากเสาใช่ไหม
ใช่ต้นละ3อุ้ย
อุ้ย โอ้โหเฮีย จบกันนะครับของที่เราอุตส่าห์ฟาร์มกันมากะจะไปแลกที่ merchant เพื่อเอาขนนกสีฟ้าไปหาแลกปืนแต่ผมก็ลืมคิดไปว่าการเดินทางไปที่นั่นเนี่ยมันก็ลำบากมากๆเลยเพราะบ้านเราอยู่ไกล merchant มากๆนะครับ
<laughs> <chuckles>
<laughs>
เออ
ไอสัตว์อย่างยากเลยว่ะพออยู่ห่างเมืองอ่ะเฮียยากจัดอ่ะ โอเคไปต่อไปเรื่อยๆ
ไม่ต้อง
เราจะไปยอม
มันก็แค่เก็บเป็ด
อะไรอ่ะสู้มันดิ สู้มันดิ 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 ยังมีขวานจะแพ้การจิกได้ไงวะ นี่มีอะไรอ่ะ อุ้ยตัวนี้มี AK ด้วย768
โอ้ย
ลูกระเบิดลูกธนูระเบิดนี่ไง115ตะครับ ขวาน
พี่เดินผม
เฮ้ยตรงนี้มีที่ย่อยของด้วยดิปเปอร์ตรงพี่เนี่ย
เฮ้ยตรงนั้นเหรอตรงนั้นผมยังไม่เคยไปนะ
เป็นปั๊มน้ำมันอ่ะเป็นปั๊มน้ำมันอ่ะ
เฮ้ยปั๊มน้ำมันพี่ลองไปไอ้ถังไอ้มันมีถังหน้าปั๊มไอ้ถังไอ้เครื่องจ่ายน้ำมันอ่ะมันได้ท่อเยอะนะทุบได้อะทุบได้ท่อเยอะด้วย
ทุบได้เหรอ เออว่ะ ตอนนี้เนี่ยผมก็ได้เจอจุดที่จะแลกปืนแล้วนะครับแต่ว่าไม่ได้แลก AK หรอกนะครับเพราะว่าถ้าแลกมาเนี่ยก็คง craft ไม่ได้มันน่าจะใช้โต๊ะ3ในการ craft ปืนที่ผมสนใจเนี่ยก็คือปืนพกนะครับเราจะต้องใช้ scrap ประมาณ140กว่าเพื่อมาแลก ปะพร้อมยัง
เดี๋ยวทำเตียงก่อน
ไม่มีเตียงอยู่มีเตียงอยู่ เนี่ยกล่องนี้กล่องนี้ กดบิวก่อน อ่ะส่งไปแล้ว ต้องมีโต๊ะหนึ่ง เซฟกลับบ้าน ไม่ของต้องการแล้ว
ได้เหรอ
เฮ้ยมันต้องใช้ไปคาปะวะไอเซฟไปตีถัง หน้าแก๊สได้พี่อ่ะไอถังน้ำมันอ่ะมันได้ไปอยู่ พี่กลับบ้านก่อน อีกนิดเดียวเฮ้ยนะพี่มีตัว
รอรับเลยหนึ่ง
โดนหนึ่งโดนหนึ่ง
มันยิงพี่ อุ้ยมันมีปืน
โดนหนึ่งโดนหนึ่ง โอ้กูไม่น่ายิงมันเลย ไอเราเนี่ยมันก็ห้าวซะด้วยนะครับแทนที่จะกลับไปที่บ้านก่อนแต่ผมเนี่ยก็หมั่นไส้มันที่มันบินผ่านไปก็เลยยิงมันตอนแรกคิดว่ามันเป็นแค่ธนูเท่านั้นนะครับแต่ที่ไหนได้เนี่ยมันเป็นปืนกลเลย กูทำอะไรลงไปเนี่ยไอ้เหี้ย
อยู่ไหนพี่
กลางน้ำเลย
กลาง กลางน้ำเลยพี่กลางน้ำเลย โอ้ตัวที่พี่ยิงเป็ด
น่ะมันกำลังเก็บของอยู่อ่ะ
คนละตัวไม่ได้ตัวใหม่
โอ้โหเฮียเฮ้ยมันโดนอีกปะ
ปืน ผมโดนยิงอยู่โดนยิงอยู่
มันโดนอีกโดน
โอ้เฮียอะไรวะน่ะแม่งปืนเฮียอะไรน่ะ
อยู่ดีก็นัว
โอ้หลายตัวเลยตัวที่มีปืนน่ะพี่
นี่
<laughs> ก็เข้าจังวะ
เฮ้ย บูปิ้นยังอยู่พี่บูปิ้นยังอยู่
เออสวยสวยที่เพื่อนเข้าบ้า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 น
ครับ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 
กับ
เออนึกว่ามันไม่ได้ตัวปืนนะก็กะจะใส่แวกเลยอ่ะยิงโดนไป2 เม็ดได้เฮีย
เสียดายตัวปืนมันตายแล้วด้วยนะเมื่อกี้
เออ
พี่ลองไปค้นดูอ่ะพี่อาจจะได้ปืนก็ได้นะ
ได้
โอ้ดีนะบูปิ้นยังอยู่
โอ้ยโชคดีเว้ย
อุ้ยได้ปืนเต็มตัวเลย
ได้เหรอได้ปืนเหรอ
ได้ปืนเต็มตัวเลย
สวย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 
สวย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  มันไม่ได้เคลียร์ศพเลยใช่ไหม
เฮ้ย มีคนยิงผมเฮ้ยโอ้ยพี่โอ้ยผมตายหน้าบ้านโอ้
เฮ้ยเหมือนมันข้ามศพพี่ดีเลยมันไม่เอามันดูวะเนี่ย
ฮะ
เหมือนมันข้ามไปอ่ะ
เหรอ เอาตีมาละ
เฮ้ยมันข้ามมันข้ามมันข้าม
สวยสวยเก็บเข้าบ้านเก็บเข้าบ้านเก็บบ้าน
ไม่ เก็บเหรอ เฮ้ยมันมาแล้วดิเปิ้ลมาแล้ว
ไปเก็บหน่อยพี่ไปเก็บหน่อยเหลือกระสุนลูกซองผมขอของสำคัญมา
ไอเนี่ย
สวยน้องสวยสวย
ไม่กระสุนลูกซองระเบิดมาเนี่ยอะไรวะเนี่ย
เฮ้ยมีด้วยเหรอ
ใช่
โอเค
ใช่
ในความโชคร้ายมันก็ยังมีความโชคดีอยู่นะครับเรียกว่าเป็นการพลิกเกมเลยดีกว่าจากการยิง crossbow ไป2 เม็ดของผมก็ทำให้เราเนี่ยได้ปืนมาหลายกระบอกและที่สำคัญเลยเนี่ยผมได้รู้ด้วยว่าเกมนี้เนี่ยมันมีลูกกระสุนลูกซองระเบิดด้วยนะครับ อุ้ย
ปืนเต็มเลยเมื่อกี้
อุ้ยเฮีย
เฮ้ยมันมา
กูไม่เข้าบ้านแล้วกันเนี่ย มันอยู่นอกมันอยู่นอกสัตว์เอ้ย
ดิเปิ้ลเอาลูกกระสุนมาดิ
ล
ใส่แม่งดิ
ลูกซอง
งไปดมศพพี่หน้าประตูหน้าบ้านเว้ย เฮียห้าวจัดเลยนะพวกมึงยังมีปืนแล้วอ่ะ
ลูกซองอยู่ไหนวะน้อง
มีซองมีซองยาว
อุ้ยลูกซองสองบอก
เฮ้ยเอ้ยเกือบโดนพี่เอง
ใครเนี่ย เนี่ยในน้ำมี
เฮ้ยมันมาแล้วเซฟโอ้
ไหน
ซองยาวเรา
พวกผมเนี่ยก็กำลังเติบโตขึ้นเลยนะครับแต่ปัญหาตอนนี้ที่หนักที่สุดเลยก็คือเซิร์ฟเวอร์กำลังจะรีแล้วพวกเราเนี่ยมาเล่นในวันสุดท้ายของเซิร์ฟเวอร์พอดีนะครับซึ่งตอนแรกเนี่ยผมคิดว่าเซิร์ฟเวอร์เนี่ยมันเป็นเซิร์ฟเวอร์เดือนแต่ที่ไหนได้มันเป็นเซิร์ฟ weekly นะครับนั่นหมายความว่าอีก60นาทีเนี่ยเซิร์ฟเวอร์ก็จะทำการ wipe ของทุกอย่างที่เรามีอยู่ตอนนี้ก็จะหายไปหมดเลยนะครับผมเลยตัดสินใจเอาของที่ได้มาจากการ fight เมื่อกี้เนี่ยไปหาระเบิดบ้านสักหลังหนึ่งนะครับ ทุกคนครับมีข่าวร้ายจะบอกคนดูนะครับว่าเหมือนกับว่า เซิร์ฟเวอร์ที่เราเล่นอยู่เฮ้ยมัน raid มัน raid
อุ้ยอุ้ย อุ้ย มันเอาบ้องยิงบ้านเรา
ฮะ
พี่มีระเบิดพี่มีระเบิดเราลงมาพี่จะปาระเบิดใส่มัน
ตรงไหนพี่ชั้นบนเหรอ
เออมัน raid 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 ไม้มัน raid ไม้
ผมใส่ปืนกลละ
ผมถือมีดแล้วผมเหลามีดรอแล้วผมเหลามีดรอแล้ว
อุ้ย มันเอาบ้องยิงเราพี่
อันนี้บ้องเหรอวะ
พี่บ้อง
ไม่รู้อะ
บ้องบ้องบ้องเฮ้ย
โอ้โห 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 โอ้โห
ที่อะไรวะ
โดนเลทก่อนเซิร์ฟรีเว้ย มันยิงตรงไหนบ้างวะเนี่ย
เหมือนระเบิดไฟเลยอะ
ยิงรอบบ้านเลยอะ
เหมือนระเบิดไฟมากกว่า
เอออะไรไฟไม่รู้อะพี่
เออเนี่ย
ระเบิดไฟไม่ให้เราออกหรือเปล่าผมว่า
damage เหลืออะไรไอ้เลือดเหลืออะไรดูดิเซฟ
เหลือ30
ที่ผ่านแล้วพังแน่
เราเปิดดูไหม
<laughs> ดูดิปเปอร์กูเด็ก ไอ้ระวังมันลงมาเซฟไม่หามุมเล่นดีเลยที่แบบมันลงมากูจะปาระเบิดตรงนั้นน่ะมันจะลงมาตรงนู้นเนี่ยพี่จะปาระเบิดใส่มัน
แล้วเปิดไหมนะ
80
เปิดไปเสียเปรียบมันอยู่บนเขาฮะ
ไม่ให้มันเข้ามาไง
เดี๋ยวมันก็ต้องเข้ามาอยู่นี่มันเหลือ30ไม่ใช่หรอ
ไม่รู้มันยิงอะไรไม่รู้มันยิงมั่วๆซั่วๆหมด
เฮ้ยเหมือนมาทุบ
เดี๋ยวมัน มากันเนี่ย
เหมือนทุบฝั่งนี้ฮะ
ให้มันลงมาพี่จะปาระเบิดอัดมันไง
ฝั่งนี้แหละ38ไปฝั่งเนี้ย
ลูกซอง
มันน่า
มันฟันอยู่นี่
เหลือ
ของมันน่าจะไม่พอ
มันฟันบ้านเราอยู่เนี่ย
เนี่ยถ้ามีลูกซองเลยเดี๋ยวผมกด G แยกส่วนเนี่ย
ให้ออกยิงมันเลยวะ
เออพี่มีอยู่นะ
อ้าวเนี่ย
พี่มีลูกซองเดียวนัดเดียวอ่ะ <laughs> เอาวะเฮ้ยเอาตาย
ตายตาย
อ๋อเซฟฆ่ามันเหรอ
สวยพี่
มีของปะ
มันไม่ใช่มันมันไม่ใช่แก๊งมันอะ
ไม่ใช่มันไม่ใช่มัน
เออ
ว่าเอาอะไรมายิงอะ ระเบิดไฟอย่างเดียวเหรอ
มันระเบิดตรงนี้ปะ
ใช่มันระเบิดหลังนี้อะหลังโน้นอะ
โอ้ย มันเล่นนักเกี้ยงเอ้ยมันยังเล่นระเบิดไม่เสร็จเลยเนี่ยดิปเปอร์ดูดิ
ใช่
อยากรู้ว่ากระสุนลูกซองระเบิดมันแรงขนาดไหนวะไม่มีปืนยิงอ่ะ
ผมมีนัดเป็นไง
อันนั้นลองเลยลองยิงดิพี่อยากรู้เป็นไง
79.94
อุ้ย
อุ้ย
แรงนะน่ะ
70เหลือ50เฮ้ย70เหลือโอ้โฮนัดละ 10เลยมั้งน่ะ
เฮ้ย เอาดิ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 
นัด นัดละ10อะพี่
เอาดิเอาดิ
อู้
อุ๊ยนัดละ10 เลยเนี่ย
ที่บ้านเหลืออยู่นะ
เออเหลืออยู่เหลืออยู่
สักหน่อยแล้วกัน
เหลือขนาดเฮ้ยใครยิงวะ
พี่มีอีก 2เม็ดพี่มีอีก2พี่มีอีก2เม็ด
โอเค น่าไม่พออีกหรอก
โอ้ยเย็ดเข้เอาเรื่องว่ะเออแรงจัด
อุ๊ยแรงนะเนี่ย
พัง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 ถึง
ไหนอะ
มีของมีของมีของแต่ต้องยิงบิ้วอ่ะ
ไปเอาเพิ่ม อืมเดี๋ยวผมกลับไปเอาข้างใน
ไม่ไปแล้วกู
อุ๊ย แรงแรงมาก
ลูดลูด
รู้ทั้งหมดอ่ะโอ้โหแรงจัดเลยอ่ะ เฮ้ยเอาเรื่องว่ะอันนี้เปิดโลกจัดเลยอ่ะ
กระสุน กระ กระสุนดำดีๆนี่เองอะเนี่ย
เออเยี่ยสุดลูกซองเอาเมื่อกี้ประตูอะไรประตูไม้ปะประตูไม้นะ
ประมาณ
ใช่
เออว่ะใช่ว่ะเซิร์ฟเวอร์รีนี่ว่ะล้างข้อมูลว่ะ
ใช่ไหม
ใช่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  รอบที่แล้วเจอธนูระเบิดไปก็ว่าเจ๋งแล้วนะครับในรอบนี้มีกระสุนลูกซองระเบิดด้วยและแถมมันยังใส่กับปืนอีโอก้าได้ด้วยนะครับถือว่าเป็นอะไรที่โกงมากเลยนะครับถ้าเกิดว่าเรามีกระสุนลูกซองระเบิดเราเนี่ยก็สามารถเริ่ม raid บ้านคนได้เลยนะครับในช่วงเริ่มต้น แต่ก็น่าเสียดายนะครับที่เซิร์ฟเวอร์ที่ผมเล่นอยู่เนี่ยมันกำลังจะรีแล้วเดี๋ยวไว้มาผจญภัยกันใหม่แล้วกันนะครับผมสำหรับเกม duckside ไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้านะครับผมแล้วก่อนจากกันเนี่ยก็ฝากกดไลค์กดแชร์และก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับที่สำคัญเลยเนี่ยอย่าลืมกดติดตามช่อง yikalohach เอาไว้ด้วยนะครับ